มันเป็นคืนหนาวเดือนตุลาคม ที่มืดมิดและเงียบสงบ Jacob Wetterling เด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปี ได้ปั่นจักรยานออกจากบ้านเพื่อไปร้านเช่าวิดีโอกับเพื่อนสนิทเอรอนและน้องชายทรเวอร์ ทั้งสามคนปั่นจักรยานโดยอาศัยแค่เพียงไฟฉายดวงใหญ่เป็นแสงนำทางพวกเขา เด็กๆไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆเลย เพียงเพราะว่าร้านเช่าวิดีโอนั้นอยู่บนถนนที่พวกเขาเติบโตมาและคุ้นชินมากที่สุดในชีวิต และห่างจากบ้านพวกเขาเพียงไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำ ขากลับจากร้านวิดีโอ ใครจะไปรู้ว่ามีเพชฌฆาตรออยู่ข้างทาง ระหว่างที่เด็กทั้งสามคนกำลังขับรถผ่านซอยเปลี่ยวก่อนถึงบ้าน ชายสวมหน้ากากร่างใหญ่โผล่ขึ้นข้างทางพร้อมกับถือปืนในมือ เอรอน เพื่อนสนิท คิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องโจ๊ก เรื่องขำของเด็กมัธยมวัยรุ่น แต่ปืนที่ถืออยู่ในมือนั้น มันน่ากลัวจริงๆ ชายน่ากลัวคนนี้สั่งให้เด็กทั้งสามคนลงจากรถจักรยาน และให้พวกเขาทั้งสามคนหมอบลงไปกับพื้น ชายคนนี้ถามชื่อและอายุของแต่ละคน เขาสั่งให้ทราเวอร์ น้องชายของเจคอบ ลุกขึ้นและวิ่งหนีเข้าไปในป่า อย่าได้หันหลังกลับมา ถ้าไม่งั้นเขาจะยิง แอรอนก็เช่นกัน เขาสั่งให้แอรอนลุกขึ้น และวิ่งหนีเข้าไปในป่า อย่าหันหลังกลับ ไม่งั้นกระสุนปืนจะโดนหลัง แอรอนไม่รอช้า ทำตามที่ชายคนนั้นสั่งทันที เสียงฝีเท้าค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเจคอบที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย มากถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่มีใครรู้ว่าเจคอบหายไปไหน มีแค่เพียงเด็กสองคน ที่คืนวันนั้นกลายเป็นตราบาปไปทั้งชีวิตของพวกเขา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up to Be Murder Mystery Murder Mystery วันนี้ก็อยู่กับเบนอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนาน ช่วงนี้เบนค่อนข้างจะยุ่งกับงานประจำนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนมาทักทายพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe และสำคัญที่สุดเลยคือการคอมเมนต์ให้กำลังใจเบนนะคะ เพราะมีคอมเมนต์ดีๆทำให้เบนมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเรื่อยๆนะ ค่ะ Jacob Wetterling นะคะ เกิดขึ้นในครอบครัวของวอเตอริงที่มีคุณพ่อชื่อเทอรี่และคุณแม่ชื่อเคที่นะคะ เจคอบมีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน พี่สาวคนโต เอมี่ เจคอบ ทราเวอร์ และน้องสาวคนเล็กนะคะ ซึ่งวันนั้นทั้งวันก็เป็นวันปกติของครอบครัวเจคอบนะคะ เทอรี่ได้พาเด็กๆไปตกปลากันนะคะ แล้วก็ช่วงตอนบ่ายก็กลับมาที่บ้านเพื่อดูโชว์ที่ทุกคนชื่นชอบด้วยกันนั่นเอง แล้วพอตกหัวค่ำบ่ายแก่ๆ เทอรี่ก็พาเจคอบกับน้องชายทราเวอร์ออกไปเล่นปาฟุตบอลกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่บ้านนี้มากๆ แต่วันนี้มีสิ่งที่ไม่ปกติคือ เทอรี่กับเคที่มีนัดไปกินข้าวบ้านเพื่อน ซึ่งห่างออกไปประมาณ สิบห้า นาทีขับรถ และเอมี่พี่สาวคนโตก็ได้ออกไปเล่นบ้านเพื่อนเหมือนกัน โดยที่เจคอบ ทราเวอร์และน้องสาวคนเล็กอยู่ที่บ้าน ด้วยความที่ว่าพรุ่งนี้เจคอบไม่มีโรงเรียนนะคะ เขาได้โทรหาเพื่อนสนิทเอรอนให้มาเล่นที่บ้านด้วยกัน
Didn't have school the next day, so they could, you know, have a fun night together.
ก็เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เจคอบเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก นิสัยดี และเป็นที่รักของทุกคน วิดีโอที่จะโชว์ต่อไปนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายที่ครอบครัวได้ถ่ายเจคอบไว้นะคะ
twelfth, I'm five feet tall. My whole name is Jacob Irvin Wetterling. My favorite food is steak. My favorite color is blue. My best friend is Aaron Larson. My favorite, I don't really have a favorite song. My favorite game is Clue. My favorite thing to do most is watch football. What I want to be when I grow up is a football player. My favorite hobby is collecting football cards. I don't have a favorite book, and my newest friend is Gabe. I'm finished.
ค่ะ หลังจากที่เทอรี่กับเคที่กำลังกินข้าวอยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ ทั้งสองก็ได้รับโทรศัพท์จากที่บ้าน ทราเวอร์ นะคะ ได้โทรหาคุณแม่ของเขาเพื่อที่จะขอไปร้านเช่าวิดีโอกับพี่ชาย และเพื่อนของพี่ชายนั่นเอง ซึ่งคุณแม่ก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านและมันเป็นคืนเดือนมืด เขาไม่อยากให้เด็กชายออกไป ซึ่งทราเวอร์ก็ใช้ลูกตื้อลูกอ้อนลูกใหญ่ จนสุดท้ายเขางัดไม้ตายสุดท้ายว่าขอคุยกับคุณพ่อหน่อยได้ไหมครับ ก็คืออย่างเราเรานะคะว่า ถ้าเราขอคุณแม่ไม่สำเร็จเราก็อยากจะขออีกคนนึงเพื่อดูว่าอีกคนนึงจะพูดว่ายังไง ก็เป็นไปดังทราเวอร์ตั้งใจนะคะ คุณพ่อก็อนุญาตให้เด็กทั้งสามคนออกไป แต่พวกเขาต้องสัญญาว่าพวกเขาจะถือไฟฉายไปด้วย เพราะว่ามันเป็นคืนเดือนมืดมากๆนั่นเอง พ่อเป็นห่วงว่าเด็กชายจะโดนรถชน เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ เมืองสงบสงบ และทุกคนรู้จักกัน คุณพ่อไม่ห่วงว่าเด็กจะโดนลักพาตัวหรือว่าจะมีใครมาทำร้ายใดๆเลยทั้งสิ้น หลังจากที่วางสายทราเวอร์ได้ไม่นานประมาณ สี่สิบ นาที เจอรี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้าน คราวนี้เป็นเสียงเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างน่าตกใจ เพื่อนบ้านบอกว่าคุณต้องกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้ เจคอบโดนลักพาตัว เจคอบถูกคนร้ายเอาตัวไป พอไปถึงที่บ้าน เจอรี่กับเคที่ก็พบกับเอรอนที่แสดงท่าทีหวาดกลัวอยู่ตรงมุมบ้าน แล้วก็ทราเวลที่เดินวกไปวนมาวกไปวนมาด้วยความหวาดกลัวและกังวลนะคะ ตำรวจนะคะ พอมาถึงที่บ้านก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่านี่คือการลักพาตัวของเด็กชาย ตำรวจกลับคิดว่าเด็กทั้งสามคนนี้เกิดการเล่นปืนกันทะเลาะวิวาทกันทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยปืนไปยิงโดนเจคอบ และทั้งสองคนนี้พยายามที่จะปกปิดแล้วก็ซ่อนเร้นเจคอบนั่นเอง ซึ่งค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ครอบครัววอเตอริงยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ พวกเขาได้โทรไปตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆ และวิทยุ เล่าเรื่องลูกชายให้ทุกคนออกมาตามหา ซึ่งการตามหาเจคอบเนี่ยกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ตามหาคนหายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ช่วงแรกสื่อก็เล่นข่าวหนักนะคะ ทุกคนก็รีบออกตามหา แต่ไม่มีเบาะแสใดๆเลย หลังๆสื่อก็เริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่ครอบครัววอเตอริงไม่เคยที่จะยอมแพ้ พวกเขาพยายามไปออกรายการตามรายการต่างๆ รายการวิทยุเพื่อให้ทุกคนนะคะระลึกถึง Jacob Wetterling หรือว่าจำชื่อจำภาพ Jacob Wetterling ได้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งจะมีคนเห็นเขานั่นเอง รอนกับทราเวลพวกเขายังออกมาให้สัมภาษณ์นับครั้งไม่ถ้วน
Who were completely petrified from this. The three of them were riding home and they were stopped.
ในปี สองพันสิบห้า นะคะ Journalist Joy Maker เนี่ยได้พยายามจะหาเรื่องที่เขาจะเขียนนะคะ โดยที่จอยเนี่ยได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องการหายตัวไปของเจคอบ และจอยก็เอะใจขึ้นมาว่า เนี่ย ในปีเดียวกันในช่วงที่เจคอบหายตัวไป ระหว่างซัมเมอร์หรือช่วงหน้าร้อนปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ย มีเคสคดีใกล้ๆกันเหมือนๆกันนะคะว่าเด็กโดนลักพาตัวถึง ห้า คน และมีบางคนที่รอดมาได้นะคะ โดยจอยเนี่ยได้พูดถึงเจอราร์ดคนนี้นะคะ เจอราร์ดนะคะได้พบเจอกับผู้ชายหรือว่าบุคคล เหตุการณ์อันโหดร้ายเกิดขึ้นกับเจอราร์ดเพียง เก้า เดือนก่อนหน้าที่เจคอบจะหายตัวไป เจอราร์ดนะคะ ระหว่างทางที่กลับมาจากไอซ์สเก็ตกับเพื่อนนะคะ เขาได้ขอร้องให้เพื่อนเดินกลับมาส่งที่บ้าน แต่เพื่อนของเขาได้ปฏิเสธไปในคืนนั้นนะคะ โดยระหว่างทางที่เจอราร์ดกำลังกลับบ้านมาคนเดียวนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาเทียบข้าง และทำทีว่าจะถามทาง แล้วก็อยู่ๆกระโดดลงมาจากรถ แล้วก็มาจี้ขู่บังคับให้เจอราร์ดเข้าไปในรถและบอกว่าฉันมีปืนและฉันก็ไม่กลัวที่จะใช้มัน เจอราร์ดกลัวมากนะคะ ทำตามที่ผู้ชายคนนั้นสั่งทุกอย่าง โดยที่เจอราร์ดเนี่ยแอบสังเกตเห็นว่าในรถของผู้ชายคนนี้มีเครื่องดักฟังวิทยุตำรวจนะคะ แล้วก็มีปืน ซึ่งผู้ชายคนนี้นะคะ มัดเจอราร์ดไว้ที่หลังรถนะคะ และสั่งให้เขาเงียบปาก ถ้าไม่งั้นเขาจะฆ่า ซึ่งเจอราร์ดก็ทำตามนะคะ แต่เจอราร์ดเป็นเด็กฉลาด เขาพยายามหลับตาแล้วก็จำทางนะคะว่ารถเนี่ยได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือขับมานานแค่ไหนแล้ว ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ได้พาเจอราร์ดขับไปเพียงแค่ สิบห้า นาทีค่ะ เจอราร์ดก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ป่ารกร้างข้างทาง และชายคนนี้ก็ได้กระทำการกระทำชำเรากับเจอราร์ดนะคะ แต่ด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบนะคะ เขาตัดสินใจพาเจอราร์ดกลับมาแถวๆบริเวณบ้าน และบอกเจอราร์ดว่าฉันจะปล่อยตัวเธอไป เธอสามารถพูดเรื่องพวกนี้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตำรวจสาวมาใกล้ตัวฉัน ฉันจะตามหาเธอและจะฆ่าเธอทันที และเธอจงวิ่งออกไปนอกรถและอย่าหันหลังกลับ ถ้าไม่งั้นฉันจะยิง เจอราร์ดก็ไม่รอช้ารีบวิ่งสุดชีวิตมาที่บ้านนะคะ ครอบครัวของเจอราร์ดดีใจเป็นอย่างมากที่เจอราร์ดกลับมาบ้าน และเขาได้พาเจอราร์ดไปแจ้งความทันที ระหว่างที่ไปแจ้งความเจอราร์ดได้อธิบายลักษณะรูปร่างของผู้ชายคนนี้ รถที่เขาขับ และที่สำคัญคือเครื่องดักฟังวิทยุตำรวจที่อยู่ในรถ ตำรวจนะคะสามารถเรียกตัวชายที่มีลักษณะตรงกับที่เจอราร์ดอธิบายมานะคะ ประมาณ สิบ กว่าคน ซึ่งเจอราร์ดเนี่ยก็สามารถชี้ตัวมาได้เหลือสองคน หนึ่งในนั้นนะคะ คือแดนนี่ไฮ แต่เจอราร์ดด้วยความกลัว และอะไรไม่รู้นะคะ ด้วยความที่เจอราร์ดอายุแค่ สิบสอง ปีณจุดนั้นนะคะ เจอราร์ดไม่สามารถระบุได้ว่าระหว่างสองคนนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนกระทำเขา ทำให้ตำรวจปล่อยตัวทั้งสองคนนั้นไป แต่อย่างไรก็ตามตำรวจได้เก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ ไว้เพื่อใช้ในอนาคตข้างหน้านะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ย การใช้ ดี เอ็น เอ สืบหาคนร้ายเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายหรือยังไม่มีด้วยซ้ำนะคะ เจอราร์ดและครอบครัวนะคะ ก็ได้ย้ายออกไปจากเมืองเมืองนั้นด้วยความที่เจอราร์ดเนี่ยโดนถามคำถามเดิมซ้ำๆและก็โดนกดดันจากคนรอบข้างเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้ครอบครัวรู้สึกว่าต้องปกป้องเจอราร์ดจากตรงตรงนี้ จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่จอยได้ศึกษาหาข้อมูลและเขาได้ติดต่อไปที่ครอบครัววอเตอริงและเจอราร์ดเองนะคะ ทำให้เธอได้รวบรวมข้อมูลและทราบแน่ชัดว่าคำให้การของเจอราร์ดลักษณะผู้ชายรูปร่าง ค่อนข้างที่จะตรงกับคำให้การของเอรอนกับทราเวอร์ในคืนนั้นนะคะ ซึ่งจอยก็ได้รวบรวมหลักฐานและยื่นหลักฐานนี้ไปที่ เอฟ บี ไอ อีกรอบ เอฟ บี ไอ ได้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ จากหลักฐานที่เก็บได้จากเสื้อของเจอราร์ดในคืนนั้น และหลักฐาน ดี เอ็น เอ จากผู้สอบปากคำ ปรากฏว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ ตรงนะคะว่าบุคคลที่ทำร้ายเจอราร์ดคือแดนนี่นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ศาลไม่สามารถเอาความผิดแดนนี่ได้ เพราะว่าอายุความได้หมดไปแล้ว ซึ่งเจอราร์ดรู้สึกโกรธนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกโล่งใจ เพราะในที่สุดเขาก็สามารถหาตัวคนร้ายได้ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาความผิดแดนนี่ได้ แต่เขารู้สึกว่าเขาได้สามารถช่วยเหลือเด็กและเหยื่อคนอื่น อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าตำรวจจะไม่สามารถเอาผิดแดนนี่ได้จากคดีของเจอราร์ด ตำรวจก็ได้ขอหมายค้นไปค้นบ้านของแดนนี่นะคะ ซึ่งพวกเขาก็พบกับ child pornography หรือว่าหลักฐานคลิปรูปภาพโป๊ของเด็กเยอะมากมายในบ้านของแดนนี่นะคะ ทำให้เขาเนี่ยได้ทำการจับกุมแดนนี่ในข้อหานี้ ศาลและตำรวจนะคะ ได้คุยกับครอบครัววอเตอริงนะคะ ว่าจะยื่นข้อเสนอหรือ plea deal เพื่อให้เขาไม่ติดคุกคดีของเจคอบ แลกกับการที่เขารับสารภาพและโชว์ว่าเจคอบหายตัวไปไหน หรือว่าเจคอบถูกฝังอยู่ที่ไหนนั่นเอง ซึ่งครอบครัววอร์ริงนะคะ ก็ยินยอมและยินดีที่จะแลกเพียงเพราะว่าพวกเขาอยากจะได้เจคอบกลับบ้านนั่นเอง ในวันที่หนึ่งกันยาปี สองพันสิบหก นะคะ แดนนี่ได้พาตำรวจไปที่ร่างของเจคอบนะคะ โดยที่เขาเนี่ยได้ฝังร่างของเจคอบในรัฐเพนซิลเวเนีย ห่างจากตัวบ้านของเจคอบเพียง สามสิบ ไมล์ อย่างไรก็ตามพอฟังมาถึงจุดนี้นะคะ ทุกคนอาจจะโมโหเหมือนกับที่เป็นโมโหก็ได้ เพราะว่าแดนนี่เนี่ยไม่ได้โดนความผิดในข้อหาลักพาตัวกระทำชำเราและฆ่าเจคอบนะคะ ด้วยความที่เขารับ plea deal จากตำรวจ แต่อย่างไรก็ตาม ตำรวจเนี่ยก็ชาร์จแดนนี่นะคะในข้อหาครอบครองภาพอนาจารเด็กนะคะ โดยที่ศาลตัดสินจำคุกแดนนี่เพียง ยี่สิบ ปี ในข้อหาครอบครองรูปภาพอนาจารเด็กนะคะ และมีสิทธิ์ที่จะ parole ในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นข้อหาที่น้อยมากถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาทำในอดีต โดยที่ไม่รู้ว่าเขาได้ลักพาตัวและกระทำชำเราเด็กไปแล้วกี่คน หรือฆ่าไปแล้วกี่คนนั่นเอง เขายังบอกด้วยนะคะว่าในคืนนั้นเขาได้ขับรถอย่างร่องรอยมาเรื่อยๆ โดยที่เขาได้พบกับเด็กสามคนกำลังปั่นจักรยานอยู่ในทางเปลี่ยว ทำให้เขาฉุกคิดหรือว่ามีแรงจูงใจขึ้นมา โดยที่เขาแอบจอดรถไว้ข้างทาง และก็ดักรอเด็กๆ ระหว่างทางกลับมาจากร้านวิดีโอ และหลังจากที่สั่งให้เอรอนกับทราเวอร์หนีไป เขาได้ใส่กุญแจมือเจคอบ และพาเจคอบขึ้นรถ ระหว่างทางเจคอบยังถามเขาอีกว่า ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิดหรอ ทำไมผมต้องโดนแบบนี้ เขาได้ขับรถไปเรื่อยๆ และก็หาที่เปี่ยวเพื่อกระทำชำเราเจคอบ หลังจากเสร็จภารกิจ เขาบังเอิญได้ยินเสียงหวอตำรวจ ซึ่งเขาคิดว่าตำรวจจะตามมาจับเขา ทำให้เขาตัดสินใจยิงเจคอบนะคะ โดยที่เขาสั่งให้เจคอบยืนหันหลังนะคะ แล้วตัดสินใจยิงเจคอบ รอบแรกกระสุนปืนด้านนะคะ เจคอบได้ได้ถามเขาว่าผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิดหรอ แล้วเขาก็ยิงเจคอบอีกรอบหนึ่งทำให้เจคอบเสียชีวิตนะคะ ตัวเขาเองได้แอบเอาศพเจคอบนะคะไว้ข้างทาง แล้วก็และได้กลับมาขุดหลุมตื้นๆฝังเจคอบในช่วงรุ่งเช้านะคะ หลังจากที่เดนี่ชี้จุดนะคะ เขาก็พบกับร่างนะคะ แล้วก็ยืนยันโดยใช้ฟันนะคะ ว่าร่างร่างนั้นคือเจคอบจริงๆ ซึ่งครอบครัวเจคอบก็รู้สึกว่าการที่พวกเขาต่อสู้มาตลอด ยี่สิบเจ็ด ชีวิตไม่สูญเปล่า และเจคอบก็ได้กลับมาที่บ้านนะคะ การหายตัวไปของเจคอบยังช่วยใครอีกหลายๆคนด้วยนะคะ โดยมีกฎหมายใหม่ตามชื่อของ Jacob Wetterling นะคะ โดยให้ผู้กระทำความผิดต่อเด็กลงทะเบียนกับทางรัฐ ในระหว่างที่เขาได้ออกมาจากคุก เพื่อที่จะติดตามว่าบุคคลเหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหน และย้ายไปอยู่ที่ใด คนคิดว่ายังไงคะกับเรื่องนี้เบนรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับครอบครัวของเจคอบหรือว่าผู้ที่ถูกกระทำเลยเบนเชื่อว่ากระบวนกฎหมายของอเมริกาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเจอเหยื่อรายอื่นๆ ที่แดนนี่เคยกระทำมาก่อน และสามารถเอาผิด เขาได้ในกรณีนั้นๆด้วย เพราะในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เบนเชื่อว่าคนเลว ก็สมควรอยู่ในที่ที่เพราะเบนเชื่อว่า แดนนี่ไม่ได้ทำการแบบนี้เพียงแค่ปีหรือว่าสองปีแน่นอน เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาลอยนวลมาเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบ ปีเนี่ย เขาต้องทำอย่างอื่นบ้าง ด้วย และก็ต้องมีเหยื่อรายอื่นๆโผล่ขึ้นมาและเบนก็คาดหวังว่าด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้นะคะ เราจะสามารถเอาผิดแดนนี่ให้ได้มากกว่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจเบนและ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ